มันจะมีแง่งๆน้อยๆนะ แกงยังลูก
ผัดบะเขือ
โอ้ตายแล้วผัดบะเขือ อยากกินปลากด อยากกินปลากดในห้องเนี่ยลายยังโลกป้อเพิ่งกลับจากที่ทำงานมาลายลาย ลายลูก โสวัสดีครับผมขอต้อนรับพี่ๆนาๆทุกท่านเข้าสู่channel ตกลูกปลาเล็กๆ Fishing Moshi ครับเขาเพิ่งอาการเลิกกันมาตอนเมื่อเช้าครับผมเดี๋ยวสักกรรมเนี่ยเราจะไปซอกปลากดกันครับช่วงนี้หมายตามบ้านผมเขานะครับบอกว่าจะเป็นหมายหน้าดินหมายชิงหลิวเนี่ยก็เกมกันไปหมดแล้วนะครับมันบอกค่อยมีหมายฮื้อเบ็ดนะครับประเดี๋ยวเนาะฝนมันตกติดต่อมา 4-5 วันแล้วนะฮะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือน้ำมันแดงเมื่อน้ำมันแดงแล้วเราต้องไปหาปลาเพื่อแมวของผมนะแล้วก็คือครอบครัวอันเล็กน้อยของผมซึ่งทริปนี้จะไปกับน้องเอสครับนี่อยู่แม่นี่เลย
สวัสดีครับผม
เอาแมวก่อน ดีดีดี เอ๊ะคือเบ็ดปากกดเหรอเอส
เคยครับผมได้แหลก
แต่แรก
ครับ
บ้านเคยเบ็ดเหรอ เริ่มรับไปเลยแล้วเว้ย ลาย ยิงหืนหน่อยลาย ลายจูออกลาย จูออก หาไส้เดือนกันก่อนครับผม เรามีเหยื่อเหม็นละเราต้องเอาไส้เดือนไปเผื่อตัว มันอาจจะมีปลาอื่นก็เป็นไปได้ ปลาเอ้ย โอ้พระเจ้า นะตอนนี้นะครับเราอยู่กันหน้าที่ฝายสันต้นมือแล้วนะครับผมที่เราต้องมาอยู่กันหน้าบนตัดนี่นะก็เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราลงไปลุ่มพุ่นแล้วเนี่ยมันจะอู้บ่หูเรื่องนะครับผมไปได้อู้เสียงดังนะก็คือว่ามันมีเสียงน้ำขึ้นมานักขนาดเลยเดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์ที่เราเซตกันมาสำหรับการตกปลากดมือใหม่นี่ก่อนนะครับผมว่ามันมีอะไรอย่างห้องนะพอเดี๋ยวลงไปทั้งรูปแล้วเราจะอู้กันมาได้แล้วไปอย่างแรกเลยนะครับที่เราจะต้องมีกันก็คือตะกั่วแก่นหลวงๆนะครับผมเอาแก่นมกบ้านมกเมืองนี่ถ้ามีแก่นใหญ่มกใดก็เอาไปเลยเนอะน้ำที่เราใช้นั่นเป็นน้ำไหลนะแล้วก็มีกิ๊บดีๆสักตัวหนึ่งนะครับผมเป็นกิ๊บมาอย่างก็ได้ครับลูกหมุนทางเดียว2ทาง3ทาง5ทางก็ว่ากันไปนะสำหรับสายเบสนะครับใช้ประมาณ15ปอนด์ถึง20ปอนด์นะครับหรือว่าน้อยกว่านี้ก็ดีนะครับผมแล้วแต่ว่ามีสวะใต้น้ำนักมกน้อยมกใดนะ แล้วก็สำหรับสายหน้านะครับผมชิ่งยาวเนี่ยก็เอาประมาณสักคืบนะครับอาจจะคืบไปปลายหน่อยก็ได้แล้วแต่นะครับผมสำหรับชุดตะขอเนี่ยอันนี้สังเกตหันก็ครับนี่ก็คือตะขอนะเปิ้นฮ้องว่าตะขอปากกดนะครับตรงข้างๆเนี่ยเนี่ยตรงข้างๆเนี่ยครับสังเกตข้างๆเนี่ยนะ นี่ฮะเนาะ มันจะมีแง่งๆน้อยๆนะเขาฮ้องว่าเงี้ยงนะครับผมเอาไว้เกี่ยวเหยื่อเย็นนะครับตะขอมันจะออกลักษณะประมาณนี้นะที่ผมเอามาใช้ในทริปนี้ก็เป็นตะขอเบอร์16นะครับส่วนเหยื่อที่เราจะใช้กันเนี่ยเราจะใช้เหยื่อตัวนี้นะครับที่ได้ชื่อว่าเหยื่อเหม็นบ้าเอ้ยบ่ได้เปิดอีกงามไส้ เดี๋ยวก่อนรอกำนี่คือเหยื่อเหม็นของเฮานะเหยื่อเหม็นนี่ <laughs> ป้าเอ้ยคือกินนี่มันจะสุดยอดไปเลยครับเป็นเหยื่อเหม็นที่ใช้สำหรับเบ็ดปลากดนะซึ่งเหยื่อตัวนี้นะครับจะใช้ของยี่ห้อไหนก็ได้นะแล้วแต่เราจะชอบเลยนะครับผมเพราะว่าเปิ้ลบ่ได้จ่ายนะโอเคสำหรับในการเบ็ดปลากดเตือนี่นะครับเราจะเอาเบ็ดมากัน3หลังนะเป็นมือใหม่ถึง3หลังเลยนะครับมีผมมีน้องเอสและก็มีไอ้เต้านะครับผมเราจะไปเบสกันหน้าที่ฝายแห่งนี้นะครับซึ่งฝายต้นนี้เนี่ยเมื่อ3เดือนก่อนเนี่ยน้ำมันเคยแห้งแก๊กจนถึงขี้ดินเลยนะเราก็เลยบอกว่าจะมีปอป่าตากลมเมื่อเราได้เบสกันก่อนแล้วมันจะกินเหยื่อของเราก่อนนะครับแล้วผมเองเนี่ยก็เป็นมือใหม่ในการเบสปากกดตัวนะอย่างที่มันบัถูกเนี่ยผมเองก็ต้องขอสุมาอภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับผมเพราะว่าผมเองก็เบสบจ้างนะแต่ที่ให้เบสนี่ก็เพราะว่าอยากจะเอาไปเป็นกับข้าวแรงนะเพราะฉะนั้นเราไปรอเบสกันเลยครับผมเพราะนับแต่ตั้งนี้ไปเราคงจะมาได้อู้กันแล้วครับ มันจะมีก็เสียงน้ำต้องอั้นแหละครับผม ไปครับไป ละครับผมตีแรกที่เราจะลงกันนะก็จะเป็นต้นนี้เลย ตรงต้นนี้แหละ มาครับผม ถึงเวลาของเราแล้ว เอาไปเบ็ดป่ากันก่อน ตอนนี้อู้บ่ฮู้เรื่อง เลย มาได้ เอ็ด มันอ่ะ
มันสุดยอดครับ
กินดีขนาดนี้ เอาแบบนี้นะ แรงดึง สวยพี่สวย น้องปุ้น เออ ปุ้น เอาแล้ว แล้ว เอาแล้ว แล้ว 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 เออ เนี่ย โอ้โห เอ็ด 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 ไปเลย เออ มาแล้ว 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 เฮ้ยได้แล้วเว้ย
เอาละเว้ย
งามเว้ย โอ้เนี่ย ปลากดตัวแรกของเฮา
ตอนแรกครับ เอ้ย มา
ใส่งามงามใส่งามงาม ลายลายหมานหมานหมาน ถ้าเมินแล้วไปก็คือโอ้ใช่ใช่ใช่โอ้ยโอ้คนนี้อ่ะ ได้ไปเลย มาขึ้นโอ้โดนเลย เลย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  โอ้โห ได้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  เฮ้ยได้เว้ย แตกแล้วครับ ใส่งามๆปากขี้หยอบน้อย โอ้ มันปะน้องห้องป่าปี้มันจะคือทีห้องมาตึงปี้ตึงน้อง แตกแล้วครับอย่างได้ผมก็แตกนะตอนนี้ครับผม มีไอ้มันมาเบ็ดป่าอยู่แหมท่านหนึ่งครับอยู่ด้านนี้ เปิ้นจะเอาเลือดลงลายปูนครับเลือดลงลายปูน นี่ เป็นตัวล่อชั้นดีเลยครับล่อปลากดนะเลือดอย่างไอ้เลือดหมูเลือดอย่างนะ
เลือดหมูครับ
เลือดหมูนั่นเนาะ
หาเลือดควายไปได้หายาก
อ๋อ ไอ้เปิ้นเอาเลือดให้ฮะ
น่ากว่าครับมันหน่อย
พอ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 พุทธนะเลยพี่
ครับ
เออนั่นนะ นั่นนะอยู่ฮะนะ เหยื่อกินดีขนาดแต่ว่ามันเป็นปลาน้อยเล็มอ่ะปลากดตัวนี้หายากครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเมื่อ3 เดือนก่อนแล้วมันแห้งแล้วก็ขี้ดินเนี่ยเดี๋ยวนี้น้ำก็หามา ลองไส้เดือนตัวว่ะเผื่อว่ามันจะมีปลาแปลกๆครับไส้เดือนครับใส่วิไปเลยไม่ต้องกลัวเปลืองแน่ ลองดูครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย อะไร รอมันตั้งแต่กา อะไรอะไร อะไรใส่แน่ ซึกโอ้เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ดีก็
ตี
ดี
แข่งกันดังเลยฮะ ดังนี่ดัง เนี่ยนี่มัน
ดีก็
เออ
ใจละ
หัวแล้ว
เลย
ดังอีกแล้วอ่ะ
ได้
ฮะ ได้เด้อดังนะรอดี
อ้อมจอมอะไรอ่ะ
โอ้ยถ้าไปเต้าเลย
ได้กิน
มันเป็นป่าน้อยนะป่าเหยื่อเนี่ยมันจะเป็นป่า โอ้
โอ้
มาเฮ้ย เฮ้ยอย่างน้อยมันก็บังอ้อมเนาะ ถ้าเอาไปเวทที่อื่นแม่งเงียบโอ้ยเอา
ใหญ่ใหญ่
มาแหมแล้วครับผมเปลี่ยนหมายกันแหมแล้วนะ
หมายที่สาม
ตอนนี้หมายที่3นะครับตามล่าหาวังปรากฏนี่เลยจุดหมายที่3ของเรา
อุ้ยเชิร์นะเธอ
อ๋อน่ากลัวขนาดไซบีเรียนกับบูลด็อก ตัวน้อยเดียวอ๋อมาตัวแล้วมาตัวแล้ว น่ากลัวมากจะลองเบ็ดป่ากระดูต้นนี้ครับมาลองดูว่ามันจะเป็นอย่างไรนะ โอ้มันเดือดตกนี่ โอ้โอ้ โอ้ น่าเห็น
ยังมาได้เลยเจ้า
อันนั้นมันได้ทุกอย่าง
เด็ดอีกแล้วครับ น้ำเดือ
ลงไปเล่นลูกมันวะ
หมดไปแล้วครับ1จุด
ปูดแฮมแล้ว
ยิงอะไรเลย ปลาเกี่โคตรดีโคตรเลยโดนลิ้นจัก กันมา เนี่ยดิ้นเตะวะหน้าไตย้อนนะยันนะ เตะโอ้ย เออปูเตะ
โอ้ยบอกแล้วปู
แต่แหมตัวแล้วครับผม ปู
สายยนครับสายยน
สายมันยน ปากกินเต้เนี่ย ตะลุยสู่หมายที่4กัน หมายที่4นี่ก็จะลำบากมากเนอะผ่านสะพานครับ ลอดปืนสะพานหลวงเพื่อตามหาหมาย โอเค ทางดี เหยียบน้ำลงไปครับ ได้ไหม
กึ่งแข้ง
มาอ้วนเป็นเมียของคนเบ็ดป่าก็จะอีทหน่อย ได้ก่อนมาลูกโอเคถ้าให้มาก็จะสบายแล้วต่อไปก็ซื่อไปอย่างเดียว น่าเดิน นี่เลยจุดหมายของเรา โอ้สวยงาม
ยอที่นั่งพร้อม
ที่นั่งพร้อม ได้แล้วนะครับในที่สุดก็ถึงจุดสิ้นสุดของวันนี้แล้วครับผมสำหรับผมนะฮะผมก็ไม่ได้ปลาโกสักตัวเลยนะสำหรับการเบ็ดปลาโกเตอร์นี่นะครับบ้านผมเขาเนี่ย ปลามันไม่ค่อยมีนะครับเวลาตอนหน้าน้ำแห้งมากำเนี่ยคนหามันนักนะครับคือตอนที่น้ำเส้นนี้มันแห้งเนี่ยคือแบบอย่างบ้าคลั่งทั้งหม้อทั้งจี้ทั้งแหมันก็เลยทำให้ปลาแถวบ้านผมไม่ค่อยมีอย่างแม่น้ำเส้นอื่นเขานะ แต่ก็บ่เป็นอย่างนะครับผมถือว่าเราได้ออกมาลองแล้วนะครับในคลิปนี้ผมกับน้องเอสนะครับก็ต้องขอลาจากไปเพียงเท่านี้นะครับผมขอขอบคุณพี่ๆนาๆทุกๆท่านที่คอยให้กำลังใจผมเสมอมานะถึงแม้ว่าผมเองยังจะไม่ได้ตัวปลาเลยแต่ก็ยังที่นานาหันนั่นแหละครับผมขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับขอขอบคุณครับ
ครับ
และพบกันใหม่ครับผมในคลิปนี้ก่อน เกี้ยว
Summer in the hills, those hazy days I do remember. We were running still, had the whole world at our feet, watching seasons change. Our roads were lined with adventure, mountains in the way couldn't keep us from the sea. Here we stand, this is home where we are, ever strong in the world that we made. I still hear the breeze, see your shadows in the trees, holding on memories.
Change.